วิสาหกิจชุมชน หมายถึงการประกอบการหรือกิจการที่เกี่ยวกับการผลิตสินค้าหรือการให้บริการ วิธีการดำเนินการโดยคณะบุคคลที่มีความผูกพันมีวิถีชีวิตร่วมกัน เพื่อให้เกิดการสร้างรายได้ และการพึ่งพาตนเองของครอบครัว ชุมชน และระหว่างชุมชน โดยในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กลุ่มคนในชุมชนที่รวมตัวกันประกอบกิจการวิสาหกิจชุมชนในท้องถิ่นต่างๆได้รวมตัวกันผลักดันให้มีกฎหมายรองรับสถานะของวิสาหกิจชุมชน และให้มีการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม จนกระทั่งมีการประกาศพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยเจตนารมณ์ที่จะให้มีการส่งเสริมความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น การสร้างรายได้ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การพัฒนาความสามารถในการบริหารจัดการ และการพัฒนารูปแบบของวิสาหกิจชุมชน อันจะส่งผลให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ และพัฒนาระบบเศรษฐกิจชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง พร้อมสำหรับการแข่งขันทางการค้าในอนาคต รวมไปถึงการพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ไปสู่การเป็นผู้ประกอบกิจการในระดับสูงขึ้นต่อไป ปัจจุบันมีวิสาหกิจชุมชนที่จดทะเบียนขอรับการส่งเสริมตามกฎหมายที่เป็นกิจการเกี่ยวกับการผลิตสินค้าที่หลากหลาย และการให้บริการในรูปแบบต่างๆ วิสาหกิจชุมชน เป็นกิจการทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ และชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชน จึงมีความหลากหลาย หากแต่มีความเชื่อมโยง และเกื้อกูลกัน โดยมีลักษณะสำคัญคือ เป็นกิจการของชุมชน ที่คนในชุมชนร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันเป็นเจ้าของ และร่วมกันรับผลประโยชน์ ผลผลิตมาจากทุน ทรัพยากร และกระบวนการในชุมชน ใช้ฐานภูมิปัญญาท้องถิ่น ผสานกับเทคโนโลยี และนวัตกรรม ให้ความสำคัญกับการสร้างมูลค่าเพิ่ม การใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ กิจกรรมที่ทำมีความหลากหลาย เชื่อมโยง และเกื้อกูลกัน มีการเรียนรู้เป็นหัวใจ และการจัดการเป็นเครื่องมือ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ การพึ่งตนเองได้ การมีคุณภาพชีวิตที่ดี และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ที่ผ่านมากิจการวิสาหกิจชุมชนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาจากหน่วยงานภาคี ทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างบูรณาการ ทั้งในส่วนการบริหารจัดการ การพัฒนามาตรฐานการผลิต การสร้างมูลค่าเพิ่ม และด้านการตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์แปรรูปผลผลิตเกษตร ที่มีการพัฒนาด้วยการผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เทคโนโลยี และนวัตกรรม ตามแนวทาง ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ จนสามารถยกระดับสินค้าวิสาหกิจชุมชน สู่ความเป็น Smart Product ที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังเป็นแรงบันดาลใจให้มีการพัฒนาตนเอง สู่การผลิตสินค้าและบริการ อย่างมีคุณภาพ ได้มาตรฐาน เกิดการรองรับผลผลิตของชุมชน สู่การสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสานต่อธุรกิจชุมชนอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นพลังที่เข้มแข็งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนให้มั่นคง วันนี้วิสาหกิจชุมชนพร้อมแล้วที่จะเป็นมดงานในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และพร้อมแล้วที่จะเป็นรากฐานอันมั่นคงให้กับเศรษฐกิจของประเทศต่อไป